วันนี้เจอกันตอนบ่ายๆนะครับ ไปเข้าสวนมาร้อนมากนะฮะ อาจจะไม่ค่อยเห็นหน้านะครับ เพราะว่าตั้งกล้องไว้กับต้นไม้แล้วนะครับ จะพามาดูต้นหนึ่งที่ ใกล้สมบูรณ์จริงๆก็เอาลงกระถางจริงได้แล้วนะครับ แต่ว่าทีนี้ ต้นเนี้ย มีประเด็นครับเพื่อนๆมีประเด็น เดี๋ยวผมจะให้ดู คือมันยังไม่สวยถูกใจผมเห็นไหม กิ่งนี้นะครับ กิ่งตรงนี้นะครับ เขาคลอด ต้นลำต้นเขาคลอดแล้วเขาบวมนะฮะกิ่งบวมตรงนี้ นะฮะคือทรงเขาเนี่ยจะเป็นทรงที่ ไม่ได้เป็นทรงพุ่มสามเหลี่ยมนะฮะก็จะเป็นกิ่ง แล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นไป แล้วขึ้นไปสูงสุดตรงนี้นะครับ ก็เป็นทรง ในจินตนาการของผมเองนะครับ ทีนี้ พอเขาบวมตรงนี้กิ่งเขาบวมตรงเนี้ย มันทำให้ต้นมันดูไม่สวยแล้วข้างล่างเนี่ย รากเขาเนี่ย ผายก็จริงนะครับรากผาย ส่วนหนึ่งนะครับ ผมเขี่ยดูแล้วเนี่ย รากผาย มีรากเห็นไหมครับเนี่ย ตรงเนี้ยจะมีรากอยู่ ส่วนหนึ่งนะนี่จะมีรากอยู่แต่มัน ทำให้ต้นมันดูไม่สมประกอบยังไงก็ไม่รู้ ทีนี้ผมก็เลยจะแก้เกมด้วยกัน ผมจะทำรากให้เขาเหมือนแบบระโยงระยางออกมาจากข้างๆลำต้นก็ให้เขาดูเก่าแก่ คือ เสริมตรงนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยเสริมตรงนี้เลย เนี่ยนะเนี่ยตอนลองจินตนาการดูว่า ถ้า ผมหันตรงนี้ให้ นี่นะเห็นเลย ถ้าตรงนี้มีรากขึ้นมาหรือระโยงระยางขึ้นนะแล้วก็ลำต้นมีรากออกเนี่ย น่าจะสวยขึ้นแล้วก็สร้างความเก่าแก่ขึ้น อาจจะต้องเลี้ยงไปอีกสักปี2ปี นะสำหรับการทำแบบนี้นะครับ คือมันมีอีกวิธีหนึ่งคือการเอารากที่อื่นมาต่อเลยนะแต่ว่า มันจะไม่ธรรมชาติเพื่อนๆมันจะไม่ธรรมชาติแล้วมันจะไม่สวย นะมันจะไม่สวย ทีนี้ สิ่งที่ผมจะทำก็คือ การล่อรากนะครับ การล่อรากเนี่ย เรา เทคนิคของผมนะเทคนิคของผมเนี่ยคือผมจะกรีดให้เป็นแผลจริงๆอะไม่กรีดก็ได้ ถ้าเราไม่กรีดเนี่ยเราหาขุยมะพร้าวมาใส่ไว้รอบต้นเนี่ยแล้วเราก็ใส่ขุยมะพร้าวเข้าไปแล้วเราฉีดพวกยาเร่งรากวิตามินที่มันเร่งรากได้เนี่ยนะครับ รากเขาก็จะออกมานะครับแต่ถ้าเรา กรีดให้เป็นแผลไว้บ้างเนี่ยตรงแผลเนี่ย มันจะทำให้มี เกิดรากขึ้นได้ง่ายนะฮะเกิดรากขึ้นได้ง่าย ก็เลยจะเอามากรีดหน่อยเพราะว่าเผื่อว่า เขาจะได้ออก ให้ได้เยอะตรงกับตำแหน่งที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้น เอาเลยว่าเป็นยังไงซึ่งเดี๋ยวผมทำคลิปวิดีโอนี้ไว้เดี๋ยวก็ตอนที่รากเขาออกดีๆหรือต้นแบบ รากเขาพอที่จะเอาขึ้นเวทีโชว์ได้แล้วนะลงกระถางอะไรเงี้ยนะผมก็จะมาถ่ายให้ดูอีกทีว่า สิ่งที่เราทำเป็นยังไงนะครับ ซึ่งจะสวยไม่สวยยังไงก็แล้วแต่ก็น่าจะสวยกว่า ตอนนี้ที่เขาเป็นถามว่าตรงนี้เอาโชว์ได้ไหมก็ขึ้นกระถางได้แล้วนะก็ เป็นไม้แล้วแหละแต่แค่ว่า มันยังไม่ถูกใจนะเพื่อนๆทีนี้เราต้องวัดก่อนว่า ไอ้ขุยมะพร้าวที่เราจะใส่เนี่ยถ้าเราใส่กับ ไอ้ตัวตะแกรงแบบนี้นะฮะ เนี่ยฮะตะแกรง ซื้อได้ตามไทยวัสดุ นะครับถ้าเรา ใส่ตะแกรงเข้าไปเนี่ยมันก็จะขึ้นไปได้แค่กิ่ง ริมสุดของกิ่งหนึ่งนะครับริมสุดของกิ่งหนึ่งเราก็ต้องวัดหน่อยเพราะฉะนั้นแผลที่เรากรีดมันก็จะ สูงไม่ได้มากกว่าระยะ ที่มันจะวางขุยมะพร้าวได้ เราก็กรีดครับ กรีด มันจะยากนิดนึงเพราะว่า มันไม่มีมุมให้เราทำงานเท่าไหร่ เราก็ค่อยๆทำ โดยเราเช็คจากระยะ ก่อน คือรอยแผลเนี่ย รอยแผลที่ล่อรากไว้เนี่ยต่อให้รากเขาไม่เดินนะ รากเขาไม่เดินถ้าเนื้อเยื่อเขาหุ้มเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด ความเก่าแก่นะครับเพื่อนๆความเก่าแก่ขึ้นมา
Streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings.
แล้วก็กรีดไป อาจจะยังไม่ให้ได้ดูนะผมกรีดเสร็จปุ๊บเดี๋ยว ก็อาจจะเห็นกันว่าเป็นยังไงแต่ก็ค่อยๆครับค่อยๆเบามือแล้วก็ค่อยๆแคะออก กรีดให้เป็นรอย
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna.
บางทีรากก็อาจจะไม่ออกตรงที่เรากรีดนะครับ อาจจะไปออกที่อื่นนะครับ แต่คือ เท่าที่ผมทำไว้เนี่ย เท่าที่ผมทำมา ก็มีสิทธิ์ที่จะออกตรงที่กรีด นะครับแต่บางแผลเขาจะไม่ออกแต่ถ้าออกตรงที่กรีดเนี่ย เขาจะออกเยอะเลย บางคนเนี่ย กรีดแค่กรีดแล้วก็รอให้ เนื้อเยื่อเขาหุ้มขึ้นมานะครับก็จะได้เป็นแบบ แนวอารมณ์เก่าๆนะครับต้นไม้แบบมันปูดโปนขึ้นมา แต่สำหรับผมเนี่ยผมจะไม่ค่อยกรีดปกติถ้าไม่น่านะผมจะไม่กรีด ผมจะให้วิธีการแบบ เร่งรากแล้วให้รากเขาโตแล้วก็ ใช้รากเขาเป็นลำต้นนะครับ ใช้รากเป็นลำต้นแล้วก็ตัดรากเขาแล้วก็ให้ รากฝอยออกมาจากรากเดิม แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น เคสพิเศษที่ผมจะต้องกรีด เพราะว่า ถ้าไม่กรีดเนี่ย มันจะไม่สวย ให้รากเขาเดินนะครับ กรีดเพื่อให้รากเขาเดินไม่ใช่กรีดเพื่อให้เขาเป็นแผลที่ลำต้นอย่างเดียว นะ
The moonlight, summer sky.
ทางอินโดอะไรเงี้ยเขากรีดเยอะเขาจะชอบกรีด ให้ลำต้นมันดูเก่าแก่นะครับกรีดเก่งด้วยนะ
Forever, we'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
ทำงานกับต้นไม้ต้องใจเย็นๆนะครับเพื่อนค่อยๆเบามือแล้วก็ ค่อยๆเล็งนะครับมีสมาธิอย่าใจร้อนเด็ดขาด
We began to feel the fire. We rise
กรีดให้เป็นแนวผมกรีดสองเส้น แล้วก็ให้เป็นแหลม
chemicals, they take us higher.
กรีดสองเส้น แล้วก็ดึงเนื้อออก
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts.
ก็ประมาณนี้ เห็นไหมฮะเนี่ยนะรอยกรีดของผมรอบ รอบเลยอันนี้ ตัวกิ่งตบต้นเนี่ยผมกรีดขึ้นมาสูงเป็นพิเศษเพื่อที่จะให้ รากหวังว่าถ้ารากเขาลงมาจากนี้เลย เนี่ยดีมาเลยมันจะดีนะครับแล้วก็ ออกที่อื่นก็ไม่เป็นไรนี่ จริงๆเขามี อย่างนี้อะไรเนี่ยอย่างนี้เห็นไหมรากเล็กๆตรงเนี้ยแต่ผมอยากให้แบบเนี้ยเกิดขึ้นกับข้างบนอีกนะครับหลายๆเส้นเลย ก็จะกลายเป็นต้นที่แบบสามารถที่จะปิดบังตรงนี้ได้ ก็คือเป็นเสน่ห์เพิ่มขึ้นมาจากต้นที่ดูเหมือนไม่สมประกอบก็จะทำให้ต้นเนี่ย มีความมีเสน่ห์และสวยงามขึ้นมาได้ นะครับ แล้วเราก็มาวาง ตัวนี้กัน ขึ้นได้ไม่เยอะวัดละ ตัด ตะแกรงให้ตรง ตะแกรงนี้ก็วนใช้แล้วใช้อีกนะครับหลายรุ่นนะครับ เขาผ่านมาหลายรุ่นมาก อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมยึดตะแกรง การยึดตะแกรงก็ไม่ใช่เรื่องยากครับใช้เศษลวดอีกแล้วครับ ลวดผมนี้ คุ้มค่ามากวนใช้วนใช้แล้วใช้อีกนะครับ ไม่ค่อยได้ซื้อใหม่นะครับนานๆจะซื้อที นี่ทิ่มลงไปในดินแล้วก็งอเลย นะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูทีเดียวนะครับก็คือทำเป็น อย่างเงี้ยตรงๆอย่างเงี้ยนะครับอันนี้สูตรผมนะเทคนิคผมนะ บางท่านอาจจะบอกว่าผมไม่ได้ทำแบบนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ นี่ ทิ่มลงไปแล้วก็งอ นะครับทิ่มลงไป ทิ่มลงไปแบบนี้ เห็นไหม ทิ่มลงไปแบบนี้แล้วก็งอพับปลาย เก็บนะครับ ก็จะเพิ่ม คือถ้าใช้ไอตัวตะแกรงนี้ได้มันจะดีคืออากาศมันจะเข้าได้ดี พออากาศเข้าได้ดีเนี่ย รากเขาจะโตเร็วเขาจะเร่งรากได้เร็วแต่ถ้าใช้ทึบๆเนี่ยอากาศเข้ายากเนี่ย ตัวอากาศ ก็จะเข้ายากเหมือนกันนะครับอากาศจะวิ่งเข้าด้านข้างแล้วก็เอาขุยมะพร้าวครับเพื่อนๆขุยมะพร้าวนี่ก็ ขุยมะพร้าวรียูสนะครับ คือใช้แล้วใช้อีกนะครับใช้ปักชำเสร็จแล้วนะครับเก็บไว้ใช้ตอนเสร็จแล้ว เศษจากการตอนผมก็เก็บนะครับ เก็บไม่ได้ทิ้งเลยนะครับเก็บไว้นะครับขุยมะพร้าว เก็บไว้ใช้เนี่ยครับเต็มเลยเนี่ยกะละมังด้านล่างมีแต่ขุยมะพร้าว ก็ไม่ค่อยได้ซื้อนะครับ ซื้อทีเดียวนี่ยาวครับใช้ยาว ด้วยความที่ อยากประหยัดงบด้วยแหละเพราะว่าเราไม่อยากเล่นแบบ งานอดิเรกเราแล้วก็เสียสตุ้งสตางค์นะครับเยอะ เราก็เล่นแบบ ให้มัน พอประหยัดแล้วก็อันไหนที่แบบฝีมือเราถึงจริงๆแล้วก็เฮ้ยมันต้องซื้อแล้วเราค่อยซื้อไปอย่างนั้น อันไหนใช้ได้ใช้ไปก่อน อันไหนมันจำเป็นนี่แบบเฮ้ยมันไม่ได้ มันต้องซื้อค่อยซื้อนะครับ เล่นตามกำลังที่เรามีนะครับ นี่นะครับโปะเข้าไป กดเข้าไปนิดๆนะครับไม่ต้องกดเยอะนะครับ ไม่ต้องกดให้เขาแบบอากาศเข้าไปเยอะๆเนี่ยรากเขาจะเดิน เร็ว แต่ไม่กดเลยก็ไม่ได้นะครับต้องกด ไม่งั้นเดี๋ยวรดน้ำเนี่ยยุบอยู่ดี กดเข้าไปนิดนึงนะครับ ไม่ต้องกดแน่นมาก แล้วก็ พอเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆใช้พวกน้ำยาเร่งรากนะครับน้ำยาเร่งราก ที่มีส่วนผสมของวิตามิน B1 เป็นหลักนะครับหรือ B รวมนะครับ หาซื้อได้นะครับ มาฉีดผสมน้ำแล้วก็ฉีดฉีดฉีดเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวรากเขาจะโตเร็ว ลำต้นเขาจะโตเร็วมาก แต่สำหรับผมก็ทำเองนะครับน้ำยาเร่งรากอะไรก็ทำเอง ก็ประหยัดนะครับพวกนี้ก็จะแพงพอสมควร ถ้าไม่มีก็M150 ครับได้นะครับ M150 หรือพวกกะปิอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีมิเนอรัลมันจะมีพวกแร่ธาตุ อยู่นะครับผสมบางๆพอนะครับบางๆเลยนะครับ1 ต่อ 100อะไรเงี้ยผสมไปเลยบางๆแล้วก็ฉีดพ่นฉีดพ่นอะไรเงี้ย ก็พอได้นะครับแต่เขาก็จะมีพวกน้ำตาลอะไรก็นิดหน่อยมันก็ไม่ได้หมักอะไรจนเกิดความร้อนอะไร มาก นี่ครับเสร็จแล้ว นี่นะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมารอดูว่าราก จะเริ่มเทิมขนาดไหนเดี๋ยวอาจจะแบบ ถ่ายให้ดูสักปีนึงนะเดี๋ยวเรามาดูกันต้นนี้นะครับกดติดตามไว้เลยนะปีหน้าเจอกันนะครับ ก็น่าจะได้เป็นเส้นๆระโยยระยายนะครับเหมือนพวก โพพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้นก็ฝากไว้ด้วยอ่ะก้มหน้า เห็นกันไหมโอเค ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับช่องเล็กๆนะครับที่พยายามจะทำงานบอนไซออกมา ให้ได้ชมแล้วก็แนะนำเทคนิค ที่ ก็บางครั้งก็เป็นประสบการณ์ของตัวเองเนาะไม่ได้ไป จากที่ไหนหรอกนะครับก็มาแนะนำกันเรียนรู้กันไปนะครับผิดถูกก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเอาน้องไปไว้ที่เดิมก่อน เจอกัน